กราบสวัสดีนะครับทุกท่านนะฮะ รอไม่นานท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวนะครับ ทำโรงจอดรถนะฮะ ไม่นาน ไม่นาน <laughs> ตอนนี้ได้เหล็กแล้ว มีเหล็กมีอะไรแล้วนะท่านผู้ชม มีเหล็กอะไรเรียบร้อยนะฮะ ทำโรงจอดรถก็น่าจะไม่ยาก รถสองคันทำที่จอดนะ อ่ะ เดี๋ยวจะมาล้างรถคันนี้ก่อนนะท่านผู้ชม เพราะว่าล้างไปกระบะ ล้างไปใหม่เอี่ยมเลย แต่ว่าคันนี้ยังไม่ได้ล้างนะฮะ ก็เลยจะมาล้างรถคันนี้ซะก่อนนะฮะท่านผู้ชม มาทุกท่าน ล้างรถด้วยกัน เดี๋ยวมันน้อยใจนะฮะ รถคันนี้ไม่ได้ล้าง รถคันที่สองของผม คันแรกจอดอยู่โน่นนะฮะ ให้หลานเอาไปขี่ มาล้างซะหน่อยนะท่านผู้ชม พ่อมีอะไรมาให้แล้วนะ บุญเสีย โอ้ มีปลานิล เอาอีตังเรือไหน โอ้ ได้กับข้าวเลยเฮ้ย ทุกท่าน นี่ ได้กับข้าว ถามพ่อว่า เอ้า ทำไมมันมีปลานิลด้วย อ๋อ พ่อบอกว่าเป่งน้ำออกจากทุ่งนา เป่งน้ำออกจากทุ่งนาตรงบริเวณแปลงแรกเนี่ย มันจะมีบ่อเลี้ยงปลา มีปลานิลมีอะไรอยู่นะฮะ เป็นบ่อเลี้ยงปลา ก็เลยมีปลานิลติดไปด้วยในทุ่งนา เพราะว่ามันบ่อเลี้ยงปลากับทุ่งนามันอยู่เชื่อมกันนะฮะ อ่ะ กินใส่อะไรเรา ตำถั่วบ่ ตำแตง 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 เอา เออ เอา นี่ ได้กับข้าวแล้ว จี้ปลา โอ้ หลายอย่างเลยนะ ไปทุกท่าน เดี๋ยวก็ล้างรถต่อ เฮ้ย จีจี้ เยี่ยวใส่รถแล้วนะ เอ้ย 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 จี้ โอ้โห ไอหมาตัวนี้นี่ เยี่ยวใส่รถเลย หมาเยี่ยวใส่รถ ไปทุกท่าน ล้างรถ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ไม่เคยทรยศหักหลัง ส่วนใหญ่มีแต่รถคันนี้นะ ตั้งแต่ซื้อมา เปลี่ยนแบตไปครั้งหนึ่ง แล้วก็เปลี่ยนพัดลม มอเตอร์พัดลม ระบายความร้อนหนึ่งครั้ง เท่านั้นนะฮะ นอกนั้นไม่เคยทำอะไรเลยนะ ไปสอบถามดู หรือว่าไปศึกษาข้อมูลดูเนี่ย รถคันเนี้ย กิโลวิ่งของมันเนี่ยน้อยนะ กิโลวิ่งของรถคันนี้เนี่ยน้อยมาก ตอนนี้ยังไม่ถึงแสนอยู่นะท่านผู้ชมฮะ ซึ่งถ้าไปขายในเต็นท์นะ อันนี้นะ ถ้าไปขายในเต็นท์อ่ะได้ราคาดี เพราะว่าเลขไมล์มันเลขไมล์แท้ มันวิ่งน้อยนะฮะ วิ่งน้อยนะครับ แล้วก็ไม่เคยซ่อมน็อตอะไร ไม่เคยขยับนะท่านผู้ชมนะ ตอนนี้มันน่าจะประมาณ 5-6 พัน 5-6 หมื่นนี่แหละ กิโลวิ่งของมันประมาณ 5-6 หมื่นนี่แหละ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ลืมแล้ว แต่ว่ายังไม่ถึงแสนนะ ตอนผมซื้อก็ซื้อต่อพี่เอ็มเดอร์มานะครับ ก็เป็นรถพี่สาวของพี่เอ็มเดอร์นะฮะ ใช้อยู่ในกรุงเทพ เขาไปออกรถ BM หรือว่าไปออกรถเบนซ์นี่แหละ แล้วคันนี้เขาก็เลยยกให้พี่เอ็มเดอร์ ผมก็เลยเห็นว่าพี่เอ็มเดอร์เนี่ยมีรถหลายคัน สองคันแล้ว ก็เป็นรถเก๋ง รถครอบครัวอีกคันหนึ่งน่ะ ผมก็เลยเห็นว่าคันเนี้ยแกไม่ค่อยได้ใช้ แกจอดเอาไว้ ผมก็เลยไปขอซื้อต่อนะครับ พอผมไปขอซื้อต่อ ตอนแรกแกก็ไม่ได้อยากขายนะฮะ แล้วไปไปมามา แกไม่ได้ใช้นะฮะ แกไม่ได้ใช้นะ แกแทบจะไม่ได้ขี่เลยนะ เห็นแกจอดเอาไว้เป็นหลายเดือนเลย ผมก็เลยบอกว่าขายให้ผมเถอะนะ ทั้งที่มีคนอื่นติดต่อขอซื้อมา ก็หลายเจ้านะ แต่ว่าเขาซื้ออะ เขากดราคานะครับ ตอนแรกเขาขอซื้อกับพี่เอ็มนะ รู้สึกว่าแสนเดียวนะ ขอซื้อต่อแสนเดียว เป็นผมผมก็ไม่ขายนะครับ ผมก็เลยขอซื้อกับพี่เอ็มเนี่ย ในราคาที่เขาอยากขายนะ ก็ไป แกอยากขาย 200,000 แต่ผมก็เลยบอกว่าลดให้กันหน่อยได้ไหม ผมอยากเอาไปใช้งาน แกก็ลดให้เหลือ เราซื้อเท่าไหร่นะ 180,000 หรือ 190,000 180,000 โอนเองนะฮะ ถ้า 200,000 เนี่ยแกโอนให้นะฮะ เราไปซื้อในราคา 180,000 ซึ่งรถเลขไมล์เท่านี้ สภาพใหม่เอี่ยม ตัวเครื่องยังใหม่เลยนะ พวกเครื่อง พวกอันน็อตเนิตอะไรต่างๆ ยังเป็นใหม่อยู่เลย ยังไม่มีสนิมเกาะหรืออะไรเลย แล้วก็พวกเบาะพวกอะไรเนี่ยยังคลุมผ้าอยู่เลย ยังมีพลาสติกคลุมเบาะใหม่แถมมาจากรถอยู่เลยนะ เปิดออกมาก็ยังเหม็นขิวเหมือนรถใหม่อยู่เลยนะ เพราะว่าตอนนั้นที่เราซื้อน่ะ เขาวิ่งแค่ประมาณ 30,000 กิโลนะ เขาวิ่งแค่ประมาณ 30,000 กิโลนะ ตอนที่ผมซื้อมาน่ะ ตอนนี้ก็น่าจะมัน 6-7 หมื่น 60,000 50,000 60,000 แล้วล่ะนะครับ ก็ถือว่าเป็นรถใหม่อยู่เทียบกับป้ายแดงนะฮะ ซึ่งผมเนี่ยตัดสินใจซื้อเนื่องด้วย เพราะผมเนี่ยไปดูรถเต็นท์มา ไปดูรถเต็นท์แล้วก็ใหม่แบบนี้แหละ เท่านี้แหละ ใหม่ๆ แบบนี้แหละ สภาพภายนอกดูใหม่ แต่ว่าเข้าไปดูเลขไมล์แล้ว 240,000 250,000 วิ่งไปแล้วนะครับ ตัวเครื่องก็มีคราบแบบเยินแล้วนะครับ เขาขายกัน โอ้ 2-3 แสนนะ บางคันก็ 240,000 บางคันก็ 300,000 นะครับ ผมก็เลย เฮ้ย ทำไมรถในเต็นท์เขาขายแบบเลขไมล์เขาวิ่งเป็น 200,000 แล้ว ทำไมเขายังขายกัน 2-3 แสนอยู่เลย ผมก็เลยเห็นรถของพี่เอ็มเดอร์เนี่ย สภาพมันใหม่ แล้วก็เลขไมล์ก็น้อย แล้วก็เป็นผู้หญิงขับนะ เขาขับอยู่ในกรุงเทพฯ ส่วนใหญ่รถติด ไม่ค่อยได้วิ่ง ส่วนใหญ่รถจะติดและจอด เปิดแอร์นะ สิ่งที่มันพังก็คือพัดลม พัดลมระบายความร้อนมันก็เลยพังเร็ว ว่าวิ่งอยู่ในกรุงเทพฯ มันส่วนใหญ่มันจะจอดรถติดนะฮะ มันก็เลยพังเร็วไอ้ตัวนั้นน่ะ เห็นช่างเขาบอกนะ นะฮะ รุ่นเนี้ยส่วนใหญ่มอเตอร์พัดลมมันจะพังนะฮะ แล้วแบตก็เพิ่งจะเปลี่ยนนะ เพิ่งจะเปลี่ยนแบตใหม่ เมื่อ 2 เดือนที่แล้วนะ เมื่อเดือนที่แล้วนะ เปลี่ยนแบตใหม่ครั้งแรก แบตที่มันผมเปลี่ยนอ่ะ เป็นแบตแถมมากับตัวเขาเลยนะ แถมมากับตัวรถเขาเลยนะครับ ก็ล้างทำความสะอาดซะหน่อยนะ เป็นรถที่คุ้มค่าในการซื้อนะฮะท่านผู้ชม เพราะว่าเราซื้อมาในราคาที่ถูกถูกแล้วก็มันใหม่อยู่นะ 180,000 นะตอนนั้น นะฮะ ซึ่งผมซื้อเอาไว้นะท่านผู้ชม ตอนนั้นผมก็ไม่ได้ไปเอานะ ผมซื้อไว้ทิ้งไว้เป็นอาทิตย์ 2 อาทิตย์กว่าจะไปเอานะครับ เห็นพี่เอ็มเด้อแกจอดเอาไว้ที่บ้านแก ผมก็ไปซื้อเอาไว้แล้วผมก็เฉยอยู่ รอฤกษ์รอยาม <laughs> เป็นอาทิตย์ 2 อาทิตย์อะกว่าจะไปเอาอะ ภายในนี่ใหม่มากเลยท่านผู้ชม ภายในเครื่องเนี่ย แบบหัวน็อตอะไรต่างๆ ยังแบบ ยังเป็นใหม่อยู่เลย ยังไม่ดำ ไม่เคยซ่อมนะคันนี้ ยังไม่เคยซ่อม เพราะว่าพัดลมระบายความร้อนผมเปลี่ยนเองเนาะ ก็เลยไม่เคยซ่อมนะท่านผู้ชม ผมชอบมันตาโตดีนะท่านผู้ชม ตามันใหญ่ดี <laughs> ตามันใหญ่แล้วมันรู้สึกว่ามันมองเห็นง่ายดี ไฟมันชัดดี ขับกลางคืนแล้วไฟมันสว่างดีมากเลย ไฟสว่างแล้วก็ขับง่าย มันไม่เหนื่อย เวลาเราขับเดินทางไกลอ่ะ มันไม่เหนื่อย เพราะว่ามันเลี้ยวง่าย ไปง่าย มาง่าย เลี้ยวง่าย หาที่จอดง่ายนะฮะ เกียร์ออโต้นะฮะท่านผู้ชม ไปง่ายมาง่าย หาที่จอดก็ง่าย มันก็เลยชอบคันนี้แหละ ส่วนกระบะสี่ประตูเนี่ย โอ้ย หาที่จอดยาก แต่มันก็บรรทุกของได้ คันเนี้ยเสียอย่างเดียว ตอนที่ซื้อมาใหม่ๆเนี่ย ผมเอาหมาขึ้นไปด้วย เอาไอ้หลงขึ้นไป ไอ้หลงก็ไปตะกุยอยู่ข้างประตูบ้างอะไรบ้าง ตรงเบาะตรงอะไรบ้าง มันจะมีร่องรอยของไอ้หลงตะกุยอยู่ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ ถ้าคนรักหมามันก็จะประมาณนั้นแหละ ต่อให้แบบรถซื้อมาแพงยังไงก็ต้องเอาหมาขึ้นไปอยู่ดี เอาเดินทางไปไหนมาไหนก็ต้องไปด้วยกัน นะท่านผู้ชม ล้างก่อน ทำความสะอาดรถก่อน วันนี้ฝนจะตกอีกหรือเปล่า เมื่อวานฝนตกไปแล้ว อ่ะ โอเคครับทุกท่าน ฝากไว้เท่านี้ก่อน สวัสดีครับ